เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง Born Exam นะครับวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนไปสอบแต่วันนี้อยากจะพาทุกคนออกไปท่องเที่ยวกันบ้างครับ และสถานที่ที่ผมอยากจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันนั่นก็คือจังหวัด Lopburi นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเมืองของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชและวันนี้นะครับผมก็มีสถานที่ที่สำคัญนะครับที่อยากจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวด้วยกันนะ แน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่ติดตามผมมา สักระยะหนึ่งก็จะรู้ว่าผมเองนะครับเคยมาที่จังหวัดนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงไปเที่ยวไปเดิน ถ่ายรูปนะครับอะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่นะ และวันนี้ผมเองก็อยากจะพาทุกคนมาดู 5 สถานที่น่าเที่ยวเมือง Lopburi นั่นเองครับซึ่งสถานที่แรกนะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนมาเนี่ยนั่นก็คือ วงเวียนพระนารายณ์นะครับหรือว่าวงเวียนเทพสตรีซึ่งเป็นวงเวียนที่ตั้งนะครับของอนุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะครับอยู่ตรงหน้าศาลากลางจังหวัดนั่นเอง และสถานที่ที่2นะครับซึ่งผมเองเนี่ย ได้ไปเที่ยวนะซึ่งจะเป็นสถานที่ค่อนข้างที่ผมเนี่ยเห็นอยู่เป็นประจำแต่ไม่เคยได้ลงนะครับไปเดินไปถ่ายรูปหรือเข้าไปข้างในเลยนะครับนั่นก็คือ Phra Prangค์สามยอดนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นสถานที่แบบค่อนข้างโบราณโบราณหน่อยนะตั้งแต่สมัยเมืองระโวนะครับตั้งแต่ยุคของ ขอมนะครับยังรุ่งเรือง อะไรไงเรื่องอำนาจอยู่ในสมัยก่อนนะครับก่อนสมัยสมเด็จพระนารายณ์อยู่แบบหลาย น่าจะเป็นหลักร้อยปีเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะเข้าไปท่องเที่ยวได้นะครับด้านในนะครับก็จะมีแบบการเก็บตั๋วค่าเข้าชมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เข้าไปดูสถานที่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบ3ห้องนะ เห็นเขาบอกว่าด้านในเนี่ยจะเป็นที่เคยของแบบประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปกอยู่นะแต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะนำไปเก็บไว้ในที่ที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเมือง Lopburi ด้วยนะครับและสถานที่ต่อมานะครับที่ผมจะพาทุกคนไปไหว้กันนะครับก็คือศาลพระกาฬนะครับเปรียบเสมือนเป็นศาลหลักเมืองประจำเมืองของจังหวัดเลยนะครับตั้งอยู่ที่วงเวียนศรีสุนทรนะครับซึ่งเชื่อกันว่าศาลพระกาฬหรือว่าเจ้าพ่อ San Phra Kan เนี่ยสัญลักษณ์ก็คือแบบมีกรหนึ่งกรที่เหลือ3กรเนี่ยมันหายไปนะครับและก็จะเป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็มีผู้คนแวะเวียนผ่านไปผ่านมามากราบไหว้ขอพรมาบนบานศาลกล่าวเนี่ยกันอยู่มากมายเลยนั่นเอง และแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครเห็นว่ามีลิงนะครับที่เมือง Lopburi เนี่ยลิงค่อนข้างเยอะนะที่โดยเฉพาะในตัวเมืองนะก็มีที่ศาลพระกาฬนะครับมีที่ Phra Prangค์สามยอดนะเห็นเขาบอกว่าลิงเนี่ยมันมีอยู่2แก๊งนะแก๊งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ศาลกับอยู่ที่ Phra Prangค์สามยอดอีกแก๊งหนึ่งคือแก๊งมุมตึกนะครับแก๊งนอกศาลนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นข่าวมันก็จะมีลิงที่แบบยกพวกตีกันอยู่บ้างนะ <laughs> ซึ่งก็มีคนให้อาหารลิงนะครับอยู่เยอะแยะมากมายเนาะ และสถานที่ต่อไปครับสถานที่ต่อมาก็คือสถานที่ที่เรียกว่า พระนารายณ์ราชนิเวศน์นะครับหรือว่าชาวบ้านนะครับเมือง Lopburi เนี่ยก็จะเรียกกันว่าวังนารายณ์นะครับซึ่งจะเป็นสถานที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นั่นเองครับ ว่ากันว่าสมัยก่อนเนี่ยพระนารายณ์มหาราชเนี่ยได้ มาอยู่สถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่าวังนะครับเป็นวังสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ เป็นเมืองเหมือนแบบเมืองที่สองนะครับนะในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนาะ เอาไว้ใช้เป็นที่ประทับนะครับเอาไว้ใช้ล่าสัตว์ออกว่าราชการหรือแม้กระทั่งต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับก็จะมีการแบ่ง วังเนี่ยเป็น3เขตด้วยกันก็คือเขตของ พระราชฐานชั้นนอกนะครับชั้นกลางและชั้นในนะครับก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำในขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ หน้าวังเลยนะครับแล้วก็จะมีพวก หมู่ตึก 12 ท้องพระคลังนะครับมีตึกพระเจ้าเหานะครับ แล้วก็ยังมีตึกที่เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับส่วนพื้นที่ด้านในนะครับพระราชวังด้านในเนี่ยผมเองก็ไปเดินดูมาเนี่ยจะเป็นพระที่นั่ง สุทธาสวรรค์นะครับซึ่งจะเป็นสถานที่สวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเขตพระราชฐานชั้นกลางเนี่ยก็จะเป็นพระที่นั่งจันทรพิสารนั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่เอาไว้ใช้แสดง นิทรรศการนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็จะแบ่งออกเป็น หลายส่วนนะก็จะมีในส่วนของพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ ธัญมหาปราสาทนะครับสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับเอาไว้ใช้เป็นพระที่นั่งท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกรับคณะราชทูตนั่นเองส่วนพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะครับจะเป็นตึก3ชั้นนะครับสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่4นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับใช้เป็นอาคารแสดงนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาเมือง Lopburi นะครับตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบันกันเลยทีเดียวชั้นที่1นะครับจะใช้จัดแสดงโบราณวัตถุนะครับที่จะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเมือง Lopburi นั่นเอง ส่วนชั้นที่2เนี่ยจะเป็นการจัดนิทรรศการนะครับลำดับการพัฒนาเมือง Lopburi ตั้งแต่สมัยธราวดีนะครับจนเข้าสู่ยุคของความเจริญทางวัฒนธรรมแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะของเขมรในประเทศไทยด้วยนั่นเองจนมาถึงปัจจุบันนะครับส่วนชั้นที่3เนี่ยเดิมทีจะเป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่4นะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้ในการจัดแสดงนะครับเหมือนครั้งที่ท่านยังประทับอยู่ที่นี่นะครับก็จะมีพระแท่นบรรทมนะครับฉลองพระองค์แล้วก็ยังมี เหรียญเงินเครื่องแก้วสิ่งของต่างๆนะครับอยู่มากมายที่จัดเอาไว้ให้เราได้เข้าไปชมกันนั่นเองนะครับและสถานที่สุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆไปนั่นก็คือ บ้านวิชัยเยนนะครับ ซึ่งจะตั้งอยู่ทางทิศเหนือนะครับของวัง นารายณ์ราชนิเวศน์นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ้านวิชัยเยนนั่นก็คือบ้านของพระยาวิชัยเยนนะครับ หรือว่าเป็นคอนสแตนตินฟาคอนนะ ถ้าเกิดใครที่พอจะคุ้นเคยทางประวัติศาสตร์บ้างนะครับ ก็จะรู้ว่าฟาคอนเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาเป็น ข้าราชการนะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ โดยที่บ้านหลวงรับราชทูตนี้นะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะ เห็นเขาบอกว่าด้านตะวันออกนะครับจะเป็นบ้านพักของคณะราชทูตนะครับ ฝั่งตะวันตกเนี่ยซึ่งจะเป็นบ้านพักของพระยาวิชัยเยนนั่นเอง ส่วนตรงกลางนะครับเห็นว่าจะเป็นที่ตั้งของโบสถ์ศาสนาคริสต์นั่นเอง ที่จะมีสถาปัตยกรรมนะครับที่เป็นแบบเรเนซองส์ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมแบบไทยนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เรียกว่าเป็นแห่งแรกของไทยและก็ของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ และนี่ก็คือ 5 สถานที่ที่ผมอยากจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวเมือง Lopburi กันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีโอกาสได้แวะเวียนผ่านไปผ่านมาที่จังหวัด Lopburi ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาเที่ยวกันดูได้นะครับ เอาไว้มีโอกาสคราวหน้าผมไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วกันเนาะโอเค ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ